สวัสดีครับผมช่างติ๊กนะครับวันนี้มาส่งงาน อีกสองกระบอกนะครับตัวนี้เป็นไม้ประดู่ทั้งคู่ทรงมือสอดนะครับ ตัวบนเวอร์ชันแรกตัวล่างเวอร์ชันที่สามนะครับมือสอด ไม้ประดู่ ติดกระพี้เล็กน้อยตัวบนนะครับมือสอดเวอร์ชันแรกฮิตสุด ปีกห้าสิบเซนนะครับ ค้างคาวห้าสิบเซนใส่ roller ได้ ไม่ได้ฝังทองเหลืองนะครับไกด์กล้องแบบ safe นกตัวนี้รางไม้ปกติ ทั้งสองกระบอกนะครับมาเดี๋ยวดูแถบขวานะครับ ปีกค้างคาวตามนี้นะครับ มือสอดตัวล่าง จับได้ซ้ายขวานะครับจับได้สองแถบแต่ตัวบนแถบไหนแถบนั้นนะครับตามลูกค้าถนัดอันนี้จับขวา นี่จับได้สองแถบ <coughs> สนใจตัวงานเบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ดช่างติ๊กครับผม สอบถามพูดคุยกันได้ครับไม้ ประดู่มะลิชิงชัน ไม้มงคลก็พอมีครับแล้วก็ไม้อื่นๆก็ พอมีครับแต่ส่วนมากหลักๆจะทำอยู่ สามสี่ชนิดเนี่ยครับประดู่มะลิชิงชันมงคล สอบถามได้ครับอขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านครับ